นั้นก็ยังจำได้ดีว่าฝนตกหนักมาก แล้วก็พระองค์เองเนี่ยต้อง มีการนั่งรถมาโดยที่นำเปลือกไม้เสม็ดนะคะปูริมคันคลองดินเหนียวมาเพื่อที่จะให้เข้ามาหาพวกเราได้ ซึ่งเป็นภาพที่ไม่มีวันลืมเลยค่ะ เป็นภาพที่ประทับใจมากว่าถึงแม้ว่าพวกเราจะลำบากยังไง แต่พระองค์ก็ยังมาหาพวกเราค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยบ้านหัวป่าเขียวเองเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่กันดารมาก แล้วก็ การเข้าออกการคมนาคมหรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ค่อนข้างที่จะน้อยมาก เป็นหมู่บ้านห่างไกลและก็ยากจนที่สุดในจังหวัดพัทลุงค่ะ แต่หลังจากที่พระองค์เสด็จมาที่นี่ก็ทำให้ที่นี่มีการเปลี่ยนแปลงไป จากหน้ามือเป็นหลังมือ จากคนที่ไม่มีรายได้เลย ก็กลับกลายเป็นมีรายได้เพิ่มมากขึ้นและสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้
ก็จะเห็นว่ากระเป๋ากระจูด
ครับ
เสื่อกระจูดผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกระจูดนะคะ
ครับ
ถ้าไปแถวทะเลน้อยหลายท่านคงเคยไปเที่ยวนะคะที่จังหวัดพัทลุงกลายเป็นของดีที่ทุกคนต้องซื้อกลับ
อืม ครับ
อย่างน้อย1ชิ้นนะคะ
ครับ
แล้วก็ใช้ได้ทนทานด้วยแล้วก็ดีไซน์ก็สวยงามนะคะพาไปอีกที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะไปที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะผ้าไหมดังมากนะคะแต่ว่าครูสอนผ้าไหมในโครงการส่งเสริมศิล